นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิทเทวานารายปรเมสุราสิทธิพระมาจอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพระมชัยยประสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณิอุทธิอุทธินาทินาทิชยชยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรโสมพีนาเคียนทนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตโรคีชยชยสิงคีสุธาทานามุขชาชยชยวรุณโมคาสาตราชยชยจัมปาทินาคโกลคันโทชยชยคัจฉคนนตุรงสุการภูชงสีหาพยคทิปาชยชยวรุณโมคายาตาชิตชิตเสนาริปุณสุทินรดีชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสัทธาชยชยมังกราลัญญาภวะเคชยชยวรุณยาเคชยชยรักเสสุรภูชเตชาชยชยพระเมนทคณาชยชยราชาธิราสาชัยชยชยปัทวิงสาพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพระมาสุราโคชยชยนาโควิรุณหโกวิโรปาโคจันทิมารวิ โทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจาคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรทโก อาทารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสาภชัยยรามโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยยกังอิเตนะชัยยเตเชนะชัยโสทิภวันตุเต อิเตนะพุทธเตเชนะโหตุเต ชยมังคลังชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถานาคคณา มเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารสจะปาปิมโตปราชโยอุโภสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสพระมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสากยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิปุคเรอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตาวานาลพันตเทปทาคิเนเตอัทลาธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสะเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาอสมินทาเนอธิคตาทิคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสาเพปุเรนตุมโนรธายุตกาเลปวัสสันตุวาสังวาสาวราหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตติสุขังอรหันตุยถาระหัง